ภรรยาของยายชาเถิดเทิงค่ะ ก็ต้องบอกว่าอดกินมื้อ ทั้งที่ตัวเองเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ อดมื้อกินมื้อคู่ชีวิตยายชาไร้ทายาทมีภรรยานับร้อยค่ะ ในตลกตำนานอย่างยายชาเถิดเทิงเนี่ยเปิดใจผ่านทางรายการคุยซับโชว์นะคะ เจ้าตัวก็เปิดเส้นทางความรักกับภรรยาพร้อมเผยวิธีการในการก้าวเข้าสู่วงการแบบเต็มตัวยายชาหรือป้าแมวน่ะเหรอ คือชื่อเล่นชื่อแมว ถ้าใครเรียกชื่อว่าแมวก็ถือว่ากันเองก่อนหน้างานไม่ค่อยมีอยู่แล้ว มาเจอโควิดเนี่ยก็ เป็นยังไงบ้าง ยายชาก็บอกโอ้โหพอรายการไม่ได้เล่นปุ๊บเราก็เริ่มแย่นะ ซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถ เราก็กลัวจะผ่อนบ้านไม่ได้ ประกาศปล่อยบ้านเลย ตังติดตัวที่มีน้อยที่สุดตอนนั้นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองคนภรรยาสามีภรรยาเนี่ยไม่มีตังค์แล้ว และอยู่กันยังไงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็กินแบบธรรมดา กินน้อยหน่อย ปกติกินวันละสองมื้อก็เหลือมื้อเดียว ตอนนั้นก็ท้อนะ แต่ว่าไม่ถอยหรอกหาทางออก ค้าขายทำนู่นทำนี่ให้ชีวิตมันอยู่รอด เราก็อยู่ได้ ย้อนกลับไปตอนเป็นตลกชื่อดังเห็นว่าลำบากมากถึงขั้นไปนอนในส้วมเลย คือเรื่องจริงนะ เล่นตลกสมัยก่อนทีละสามร้อย เต็มที่ก็ห้าร้อย มีชื่อเสียงหน่อยก็ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ประมาณนั้น เล่นได้เจ็ดที่แบ่งตัวให้คนละหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเราไปเช่าบ้านไง เป็นเดือน คือมันไม่ได้ต้องเช่าเป็นรายคืน วันไหนคนมาเช่าบ้านเต็มเราไม่มีที่นอนก็ต้องไปอาศัยส้วมนอน มันต้องบอกว่าชีวิตนั้นลำบากมากๆ นี่ทุกวันนี้ก็อยู่พอตัวค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ